ฝากเตือนคนที่กำลังจะเข้ามาวงการ Forex ทุกอาชีพสามารถทำเงินได้หมด ไม่ใช่แค่อาชีพนี้อาชีพนี้ไม่ได้ดีกว่าอาชีพอื่นเลย แต่ถ้าคุณรักอาชีพนี้จริง คุณชอบใช้ชีวิตแบบนี้ คุณชอบอยู่หน้าจอ คุณชอบวิถีชีวิตแบบนี้ คุณควรศึกษาก่อนที่จะเข้ามาวงการนี้ โปรดเข้าใจว่าในโลกของการเทรดมีโอกาสเสี่ยง และเสียหายเยอะมากๆ ไม่อยากให้เข้ามาโดยความคาดหวังว่าจะทำเงินได้ เพราะเราเรียน 16 ปีทำเงินได้เดือนละ 15,000 ถึง 20,000 เอง ทำไมคุณเชื่อมั่นว่าเรียนไม่กี่เดือน ไม่กี่วัน คุณสามารถทำกำไรได้จากตลาดนี้ได้ ถ้าเป็นไปได้โปรดศึกษาขั้นต่ำอย่างน้อย 6 เดือน แล้วทำกำไรกับเงิน demo ให้คงที่อย่างน้อย 3 เดือนถึงจะเริ่มใช้เงินจริงได้ ถ้าคุณคิดว่าวงการนี้มันง่าย วงการนี้เข้าแล้วกำไรแน่นอนรวยปังๆ คุณคิดผิดครับ คนชักชวนคุณกำลังหลอกคุณอยู่ ผมเตือนจากตัวผมเองว่าทุกอาชีพสามารถทำเงินได้หมด ไม่ใช่แค่อาชีพ Forex หรือ Cryptocurrency แล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถอยู่กับอาชีพนี้ได้ โปรดศึกษาไว้นะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุน หรือตัดสินใจเข้าเทรด อย่าเชื่อใครง่ายๆ โปรดศึกษาด้วยตนเองให้ 100%ก่อนนะครับเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยแชร์ ช่วย repost ช่วยกดหัวใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ